เป็นพี่นายแบบหนึ่งวันนะครับผมใช่ก็พักกองซีรีส์มาเป็นพี่นายแบบเออก็คือเปิดมาด้วยสูทสูทขาวเลย สูทขาวกระดุมทอง ซึ่งเป็นลุคที่ชอบมากๆเลยนะ เพราะมันแบบให้ความ clean แล้วก็ elegant ในตัวมันครับ
ให้ความเป็นเจ้าชาย
อะไรนะครับ
ให้ความเป็นเจ้าชาย
เจ้าชายอนิเมะเหรอ <laughs> ใช่ครับ
ยังไงครับเราก่อนจะได้เดินแบบเรามีการซ้อมตรงซ้อมเดินไหมคะ
เขินเลย มีครับผมคือจริงๆก็มีซ้อมเดินแบบเป็นนัดคิวเป็นเวิร์กช็อปมา แล้วก็วันนี้เนี่ยจริงๆแล้ว ทุกคนเห็นว่าเดินแบบสี่โมงเย็นใช่ไหมครับ แต่ว่าจริงๆมาตั้งแต่หกโมงเช้ามาบล็อกมาเดินแบบมา คุยแผนการว่าจะเดินไปยังไงยังไง
แล้วเมื่อกี้เดินไปไงคะได้ดังที่แบบว่าคาดหวังไว้เลยไหม
อะไรนะครับ
เมื่อกี้เดินได้ตามที่แบบว่าเราคาดหวังไว้เลยไหมคะ
ก็จริงๆขอเดินให้ตรงก็พอแล้ว <laughs> ซึ่งก็ทำได้เดินตรงได้ครับผมก็
แต่ก็เริ่มติดใจเป็นนายแบบพี่นายแบบเริ่มติดใจแล้ว
เหมือนที่คาดไว้ อ่าภูมิใจภูมิใจ <laughs> ดีใจครับผมได้ลองอะไรใหม่ๆด้วยครับ
เป็นแฟนมาให้กำลังใจเพียบเลย
อ๋อใช่ครับผมก็ ตั้งแต่เดินออกมาก็คือได้ยินมีเสียงกรี๊ดด้วยนะ มีเสียงกรี๊ดตบมืออะไรแต่ว่าแบบตบมือแบบเกรงใจ เพราะว่ามันเป็นแบบจริงๆมันเป็นที่ที่แบบต้องเงียบๆนึกออกว่าแบบได้แค่เสียงตบมืออะไรอย่างงี้แต่ก็แบบ
แต่แต่เขาก็ปลื้มใช่ไหม
แล้วเขาก็ เออน่ารักดีน่ารักดีครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่มาครับ
ยังมีการเห็นเลยนะ
เห็นคือคือไม่ได้เห็นหรอกก็คือเราเดินไปอ่ะมันก็มืดอยู่แล้วไง เราก็แบบได้ยินได้ยินแต่ข้างๆอ่า เลยละเลยละมาเหมมาเหมมา
ติดใจเลยไหมคะ
ดีใจมากๆที่ทุกคนมาใช่
อ่าติดใจการเดินแบบ
อ๋อ
ติดใจงานเดินแบบเลยไหม
อ๋อดีใจครับผมงานเดินแบบ
ติดใจไหมลูก
ติดใจงานเดินแบบ
อ๋อ
อ่า
ไหม
ติดใจ <laughs> ติดใจครับผมติดใจงานเดินแบบนี้มากๆครับผมก็ถ้าเกิดแบบมีโอกาสได้เดินแบบของแบรนด์อื่นๆหรืออะไรต่างๆก็อยากจะมาเดินเหมือนกันครับ
เราเตรียมพร้อมยังไงบ้างสำหรับการเป็นแบบนายแบบวันนี้อะไรเงี้ยแล้วก็อีกต่อต่อไปถ้าสมมติว่าแบรนด์ถูกใจอะไรเงี้ย
อ่าก็คือก่อนอื่นต้องเตรียม ร่างกายแล้วก็สมาธิคือข้างหลังเวทีก็คือนั่งทำสมาธิครับผมเพราะแบบบางที มันก็ตื่นเต้นอ่าใช่เราก็แบบมานั่งทำสมาธิกับ พี่ๆแอตลาส ใช่เพราะเดินด้วยกัน
พี่เฮียนะ
ก็มีมีหลายคนเป็นพี่แล้วมีหลายคนเป็นน้องใช่ครับผมพี่ๆน้องๆแอตลาสครับผม
ว่าล่าสุดเราแบบถ่ายโบเดด้วย
อ๋อใช่ครับผมก็ได้
ล่าสุดของเรา
ล่าสุดเลยใช่ไหมครับผมก็คือของ Men's Folio Singapore อันนี้ก็คือถ่ายของ Celine ใช่เป็นอะไรแปลกใหม่มากเลยเนาะก็มีแบบผมหน้าม้าแบบปิดหน้าหมดเลยแล้วก็มีลุคหนึ่งที่แบบไม่ใส่เสื้อเลยแล้วสะพายแค่กระเป๋า แล้วจริงๆอันนั้นอ่ะเป็นอันที่ เกือบไม่ได้ผ่านเข้ารอบแล้ว แต่ว่า editor ที่สิงคโปร์ดันชอบรูปนั้นมากเลยเอามาขึ้นเป็นอันแรกเลย
เป็นพี่ดังเลยนะเล่มนั้นนะ
โอ้โห พี่ดังแต่มองไม่เห็นเลยดิ ผมยาวขนาดนี้
เออเป็นพี่ดังเลยนะ
ผมจริงๆก็ชอบนะ งานถ่ายแบบอะไรอย่างนี้ก็อยากจะมีงานถ่ายแบบนี้เรื่อยๆเหมือนกัน เพราะสนุกกับการถ่ายรูปครับ
พูดถึงซีรีส์ของเรานิดนึง Summer Night เดินทางมาจนถึงใกล้จบแล้ว
ใช่ครับผม Summer Night ความลับในคืนฤดูร้อนก็เหลือแค่หนึ่ง อี พี เท่านั้นนะครับผม ก็ตอนนี้ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับว่าความเรียกว่า friendship ของพวกเราอ่ะจะจบกันยังไง จะแบบ reunited กันหรือเปล่า เออใช่
จะมีหักมุมไหมคะ
โอ้มีหักมุมไหม คือมันก็อาจอาจจะมีแต่ว่าคนก็อาจจะคาดเดากันมาบ้างแล้วครับผมก็เห็นเห็นอยู่ว่าแบบเอ้ยอย่างคู่นี้เป็นไงไว้ไอวี่ใช่ไหมเออเป็นยังไงนะไว้ไอวี่ end game หรือเปล่าเนี่ยเห็นเห็นทุกวันก็รอดูดีกว่าใช่
อ่ะถ้าอย่างนั้นฝากแฟนๆเลยลูก อี พี สุดท้าย
ใช่ครับผม ครับทุกคนครับก็ฝากด้วยนะครับผม Summer Night ความลับในคืนฤดูร้อน อี พี สิบ นะครับผมเป็น Final อี พี ของ Summer Night แล้วนะครับ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ พรุ่งนี้นะครับ บ๊ายบาย